สวัสดีครับผมแล้วมาอยู่ใน Roblox อันนี้ไอ้ map อะไรสักอย่างที่เป็น Java Java mount jawa อ่ะไปแล้วอยู่กับแฟนด้วยอ่ะขอเสียงหนะครับ
หวัดดีจ้า
อ่ะไปจ้า อันนี้ไปคนเดียวนะ
ก็อยากรู้ว่า
มีไม้ไม้
อันนี้ให้น้องไปก่อนไหม
ไม้อยู่นี่นะไม้อยู่นี่นะ
ไม้อยู่ไหน
ไม้อยู่ตรงพี่
โอเคจ้ะ
โอเคป่ะ
แปลว่าอาจจะมีไม้ตกเหรอ
อืม กันตกกันตก
ไม่ดีไม่ไม่ดีมาก
อ่าโอเคไป
โอ้โหคุณพี่
ตึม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  โอ้ ช่องเบเริ่ม
เอ้ยน้อง
อะไร อ๋อ ฮึบอ่ะมาแล้วมาแล้ว จริงๆถ้ามาทั้งกลุ่มแบบสักสิบคนหนึ่งอะแม่งสว่างทั้งทั้งหุบเขาอะ
ที่รักเดินนี้ไหม
เช็คก่อน เออใช่ใช่มัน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 บล็อกมันบล็อกต้องเดินตรงนั้นแหละ นี่ตกไปมีไม้ไหมโอเคมีไม้มีไม้
ใช่
ชิวๆช้าๆด้วยใจ ช้าๆสั้นๆด้วยใจ เย้ ฮึบ
วกูวกูวกเอ
วักวัก
เอซัมนามินามินามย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 า
วักวัก เนอะต้องบิด ชากิล่าอ้าวพี่เดินไปก่อนละตัวที
อะไรเดี๋ยวรอ
Point of no return อ่าโอเคนั่นนามีอีก บันไดมันสั่นแบบอีวักวักเอเออะ เฮ้ยเอาบันไดอย่างงี้อีกแล้วเธอชิบอุ๊บอ๋อ เอ๊ะบันไดอย่างงี้ต้องทำยังไง
คุณน่า
เอ๊ะบันไดอย่างงี้ต้องทำยังไงนะ
กลัวมาก <laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาวิธีก่อน
ให้น้องไปก่อนไหม
หาวิธีก่อนหาวิธีก่อน หาวิธีโกงเกมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ่ะได้แล้ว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 
<laughs> สไปเดอร์แมน
<laughs> เรื่องโกงเกมขอให้บอก หาหา trick หา trick อุ้ยน้องเก่งน้องเก่ง ไปไปไป
น้องเป็นตุ่นสไปเดอร์
ต้นสไปเดอร์ ตามมาอยู่ป่ะโอเคเป็นฉลามไปก่อนนะเอาเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
อ๋อ
ไฟไหม้ว่ะไฟไหม้ว่ะ burn baby burn ว้าว
ทำไมไม่โทรหน่วยทำไมไม่โทรแจ้งหน่วยกู้ภัยคะ
เออ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะของกินเหรอ อ๋อ
เหมือนคนเลยนะ
จิ๋วดู
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
เหลี่ยมจัดอู้เกือบตกเกือบตกแหลกแหลกแหลกโอ้นี่สภาพแหลกขออภัยครับพอดีขอผมกากมากกากที่แบบว่าเล่น Roblox แล้วแหลกอ่ะ เออเอาออกมาแล้วออกมาแล้วเดินเดินเดินผ่านไฟมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกละ อ่าอันนี้ไต่ไม้ไต่ไม้
นี่น้อง
ชุบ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 
โอ้โห
โอ้สูงสูงสูงอันนี้สูงอันนี้สูง มันมีมันไม่มีมุกอื่นแล้วนะนอกจากว้าวเราไปนะ ว้าวมาไกลมาไกลใช่ป่ะไม่รู้ ยังไม่เจอก๊อกน้ำเลยอ่ะ อู้ไม้กระดานอีกอะ ไม้ขึ้นอยู่ฝั่งซ้ายนะไม้ขึ้น ชุบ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  ชุบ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  ชอบเนี่ยเกมแพลตฟอร์ม
อุ้ย
อ่าล่วงแล้วด้องเลย
อยู่เขาตายแล้ว
มันน่าจะไปเกิดไหนที่ลาวาปะ
ใช่
เออค่อยๆมาค่อยๆมาพี่ต้องไปหาน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วูบ เอ้ยเจอผู้คนแล้วว้าว มีคนมาก่อนในแต่ไม่ไม่ใช่เซตอัศวินนี่นะ เซตอะไรก็ไม่รู้ เอ้าโถพ่อหนุ่มเดินทรงตัวตรงไม้นี้ไม่ได้นะ ไม้ยาวซะด้วย ใครเขาสร้างไว้เนี่ยแบบ สร้าง Death Stranding ไม่ได้เหรออยากได้แบบบันไดรัว ดีพ่อหนุ่ม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมเดินลงมาล่ะ กลับกันแล้วเหรอครับ วันนี้ไม่มีอะไรเล่าให้พี่แจ็คฟังกันเนี่ย
พี่ตอนอยู่เนี่ย
โอ้พี่มาไกลมากเลยน้องพี่พี่กำลังไปหาน้ำอยู่เพราะว่าพี่รอน้องแบบเฉยๆไม่ได้มันต้องมีน้ำก่อน เดี๋ยวด้องเดี๋ยวด้อง แต่ยังไม่เจอน้ำเลยอ่ะ
เจอแล้วก็รอหน่อย
อ๋อเดี๋ยวถ้าถ้าเดี๋ยวถ้าเจอน้ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอ ตอนนี้ไม่เจอแหล่งน้ำเลยอ่ะ ต้องกระดกกินละเอ้า
ไม่ถามเด็กแถวนั้นนะ
เอ้า เอ้ามันเดินสวนไปแล้วอะแล้วก็มันขึ้นมามันก็สว่างด้วยเธอ เอ้าเสียงเพลงหาย อะไรกัน เอ้าเนี่ยผู้คนเอ้าเจอน้ำแล้วครับ สวัสดีครับกลับมาเหรอ Hello ในในแชทหน่อยสิ Hello เอ้าโหนั่นหน้าเขา อย่างเอาเรื่องเลย Hello สวัสดีครับเขียนนี่เนี่ยโชคดีละกัน
โอ้โหพี่เดินไกลอยู่เหมือนกันนะ
เอ๊เดินกลับเป็นสว่างด้วยเนี่ยไม่เป็นมืดแต่เนี่ย
พี่รอเขาด้วยนะ
พี่รออยู่น้อง เอ๊ตอนนี้ของพี่มันสว่างจ้าอยู่เลยนะยังไม่มืดเลย นี่ไงมาแล้ว
อุ๊ยโอ้ยโอ้ยตกใจ
อ่าไปไปน้องของน้องยังมืดอยู่ปะหรือว่าสว่างละ
มืดอยู่
โอเคเดินผ่านผ่านผ่านจุดนี้ไปก็สว่างละ
เช้าอะเหรอ
อืม
โอ้โหกว่าจะเช้านะคุณพี่
เนี่ยเข้าตรงนี้ปุ๊บก็สว่างละ
อ๋ออ๋ออ๋อจริงจริง
อ่ะกอกน้ำอยู่ข้างหน้าไปกอกกอกน้ำกันเถอะ กำลังไปครับ
พ่อจิ๋วถึงแล้ว
อ้าวอาโถ Expedition complete อ๋อก็ว่าทำไมมันถึงไม่นี่เลย โอ้ อ๋อมีคนถือป้ายด้วยอ่าถือป้ายหน่อย
อ๋อ เออเนี่ยคนผิวดำน่ะ
อ่า
เขานึกว่าผี ตกใจมาก
<laughs> เอาด้วยครับ
น้ำตาจะไหลอะ
เข้าด้วยครับ เข้าด้วยครับ เข้าด้วยครับอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรายืนข้างๆกันดีกว่าแล้วเรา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  เรา ถ่ายรูปด้วยกัน เอามุมไหนดีเรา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 เขาถ่ายเสร็จกัน เฮ้ยมีอะไรด้วยเธอบัตรอะไรไม่รู้อะเห็นนะ บัตร เอ็กซ์ สี่อะ
ไม่มีนะ
อ่า เดี๋ยว print screen ซะหน่อยถ้าจะ เดี๋ยว screenshot take จะว่าไม่ติดพี่ดำอ่าพี่ดำไปละ อ่า ชุบ อ่าหนึ่งสองสาม
อื้อฮือ หน้าเป็นหมูก้อนเชียว
นี่เพิ่มแฟลชเพิ่มแฟลชเพิ่มแฟลชหน่อยเลยเพิ่มแฟลชใส่กันหน่อย เย้หนึ่งสองสาม
กะจะไม่เอาเห็นหน้าเลยใช่ไหม
<laughs> แล้วยังไงโดดได้เลยปะ โอ้โดดไม่ได้เสียดาย อ๋อแสดงว่าแค่นี้โอ้สุดยอดสุดยอดเอาน้องไปไหนแล้ว มาอยู่นี่ เนี่ยมันมีใบหมายเลขสี่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ น่าจะบัตรเซอร์มั้ง ใบใบเซอร์ อ๋อถ่ายรูปนี่เหรอถ่ายรูปนี่เหรอเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อุ๊ยเหมือนพรีเวดดิ้งเลย
อ่ายิ้ม
แป๊บ
อ่าหนึ่ง
ยิ้ม
<laughs> ยิ้มมีพ็อปมีพ็อป เย้
หมูก้อนพูดรวมกันหมูก้อน
เรียบร้อย หนึ่งสองสามหมูก้อน
หมูก้อน
เย้ กดน้ำหน่อยกดน้ำหน่อย อ่าหนึ่งสองสาม
ก้อน
หมูก้อน เย้เรียบร้อยเคลียร์ไปอันนี้ ใช้เวลาเร็วมากสิบกว่านาทีจริงๆที่เวลาที่รอนี่นานน่าจะนานกว่า เปิดมาเข้าห้องเรียนเลยอันนี้บอกว่าอะไรเขาที่จะเจ็ดทวีปปะไม่แน่ใจมีทวีปกี่อันกี่กี่ทวีป
ไม่ไม่ไปทวีป
เอาแปดเจ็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 ด
<laughs>
เจ็ดเจ็ดเจ็ด How often leave they occur อะไรวะ they occur คืออะไรอ๋อมันคือไอ้นี่ไออธิกสุรทินปะ
คืออะไรแปลว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะอธิกสุรทินมันมันคือปีที่มีกุมภาพันธ์
What?
กุมภาพันธ์ยี่สิบเก้าอ่ะ ถูกละถูกละ
อ๋อเหรอ
เอ่อ which shape has the consequence square square side equal side ก็น่าต้อง
น้องตอบ ถูก
square เออ สี่เหลี่ยม ด้านสี่ด้านอ่า เออ how many ring in the โอ้มีแหวนกี่อันในโอลิมปิกห้าเหรอ
ห้า ห้า น้องมึงทำเกี่ยวกับโอลิมปิกไป
เอ้ย อ่า มีคน freeze time ด้วยอาจารย์มีคนโกง ห้าถูกต้องโอ้สุดยอดเลย เก่งมากตูน
จุ๊บขาว
จะไปเจอความหมายของ Nox ในในลาติน
เนาะ
Nox นี่ Nox นี่ night ป่าวะ เดี๋ยวนะดูว่า Nox moon วะ night แล้วกัน
เพราะว่ามันก็คุ้นๆเนาะพระจันทร์เนี่ยแหละ
night จริงด้วย โอ้กลางคืนถูกต้องซ้ายคิวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกด้านไหมใช่ปะสามสองสี่หกหกด้านแหละ cubic ลูกบาศก์หมายถึงลูกบาศก์
ไม่เป็นไร น้องรอกับคำตอบพี่อยู่
<laughs> กลายเป็นไม่ได้มานั่งเลยเอานั่งแล้วนี่หว่าอยู่ทางซ้ายมือสำหรับอะไรมานี่ อะไรวะออ
อ๋อ
autumn
เออ
ใช่ปะ
Autumn
autumn autumn autumn
Autumn
เมื่อกี้จะไล่ของไอฮาไอ Harvest Moon อะไรนะล่วงฝนอะไรสักอย่างจะไม่ได้ small อุ้ยอันนี้ไม่รู้อะประเทศที่เล็กสุดเหรอเอานี่แล้วกัน
โอ้ my god
วิติแกนเอ้าถูกด้วยไหม
โอ้ยจะแกะอ๋อตอบผิด
อันนี้ประเทศที่เล็กสุด Original Core Original Core ไม่รู้อ่ะเอาเอาเอา meta
เมตาบอกแล้วกัน
เออ meta แล้วกันโล
ชื่อมันดูคูลดี
เออมันแบบว่า beta gamma alpha หมายถึง beta โอ้เดนบอกว่ะ ผิดทั้งห้องปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ มีคนถูก มีคนถูกเออนี่เหลือ horror game Dolls Doll เป็น horror game ใช่ปะ Tower of Hell ไม่น่าใช่หรอก Doll น่ะเออมันเป็นผีมากกว่า เออ อ่า โอ้โห คนละ feel กับเล่นปีนเขาเมื่อกี้เลย อ่า Special Round ขอฟุตบอลมากอะอยากได้ฟุตบอลมากเลย เอ้ย ได้จริง
โอ้โห
ได้จริง อ้าว มาครับผม อ้าว คนละทีมด้วย
โอ้ยคนละทีมอีกแล้ว
tackle เจอ tackle เอาดี เสียหมดอะเสียหมดอะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอย่าอย่าโอ
โอ้โหตัวแม่งบัง้
แม่งบอล
ตัวเหลี่ยมบังฟุตบอลกันหมดอะ
บอลโรงเรียนจริง บอลโรงเรียนจริง เจอ กูเจอ เอ้า มึง มึง
อย่าแย่งฟุตบอล
ยิงดิ ยิงดิ เออ แสดงว่าเปิดมาต้องสไลด์ก่อนเลย เข้าปุ๊บเขาจะสไลด์ก่อนเลย
เขาจะเข้าจะไปสไลด์เหมือนกัน
เอาแล้วสไลด์ เอ้า โดนเขาโดนเขาโดน ชิบชิบละ ชิบละ ชิบละแซงเอ้ย มันกระโดด มันกระโดดหนี เอาดี เอ้า ตีกัน <laughs> ยิงกันมั่วซั่วไปหมด ให้เพื่อน ให้เพื่อนนำดีกว่า ให้เพื่อนนำดีกว่า เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลย เออ เอาเลย เออ ยิง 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 อุ้ย เพื่อนเพื่อน
เออ
เพื่อน โอ้ย เออโอ้โหหัวทิ่มอ่ะ
<giggles>
เออ สุดยอด สุดยอด เละทีมเว้ย ตอนสุดท้าย golden goal golden goal golden goal ไอ้เอาเอาเอาโดนโดนโดน ส่งไปเพื่อนส่งไปส่งไป เอาหน่อยเอาหน่อยคนนัวคนนัวคนมันเอ้ยโอ้โดนโอ้เศร้าเลย กระโดดถีบใส่กันได้ปะ โอ้โหบูบอล soccer ด้วยนะ soccer ได้ไงมันต้องเป็นนี่ดี มันต้องเป็นฟุตบอลดี is called ฟุตบอลนี่ได้เกรด A เลยว่ะ nine out of ten
เกรดบีเนาะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรตามใจชอบนะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราเล่นเกมไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ